น้องบัวหันหน้ามาเร็ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำไปดูซิว่าห้องน้ำบนเขาจะต่างจากห้องน้ำข้างล่างยังไง ไม่รู้ ก็เห็นวิวด้วยใช่ไหมงั้นลองไปดูเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง ไปนี่จะมีทางลาดสำหรับรถเข็นด้วยนะ โหลมเย็นมาก นี่ เข้ามาข้างในแล้ว ไหนมีห้องไหนว่างบ้างนะไปน้องบัวลองไปดู น้องบัวทางนี้ โอ้โห ห้องน้ำเปิดแอร์วิว สวยมาก เห็นแล้วค่ะ น้องบัวบอกขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อ๋ออันนั้นมันเสียดิ ล้างมือ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วต้องล้างมือ
อ่ะแล้ว
โอเค ปิดน้ำ ไปค่ะ มันไปรอข้างนอกนะคะ
ป่าลึกมากเลย
อ๋อ ป่าลึกเลยเหรอคะ เห็นแมงปอไหมคะ แมงปอเยอะแยะเลย เขาบอกว่าแมงปอเยอะๆฝนจะตก จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้ที่นี่แดดแรงมาก ค่ะ วิว สวยไหม ป่าน้องบัวไป พ่อแย่เล่นคนมีของกินด้วยนะ อันนี้เป็นรังนกนะ น้องบัวจะกินอะไรอะคะ โอ้ย สวยจังเลยอะ สวยไหม ค่ะ น่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่อยู่ที่เขามัทรีนะ มากเลย ดูสิ
ไปเล่นสไลเดอร์
ไปเลยค่ะ พี่ดินเบาๆนะ อุ้ยแสงชัดมากเลย
เอาเตรียมตัว นี่มันเป็นตัว S เลยอ่ะ S โค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาเลยอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องบัวด้วยนะคะ